สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีรถ2คันมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ Mazda CX-3 ปี 2020 และ Toyota CH-R รุ่น 1.8 เบนซินปกติโมเดลปัจจุบันนั่นเองครับ สำหรับ Mazda CX-3 นั้นก็เพิ่งเปิดตัวโมเดลปี 2020 มาหมาดๆในช่วงเดือนกรกฎาคมเลยนะครับ ซึ่งจะสะท้อนภาพลักษณ์และไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นเฉพาะตัว ด้วยดีไซน์ที่ยังคงดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวในแบบของ Mazda และถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของค่าย Mazda ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาอีกด้วยครับ ส่วนทาง Toyota CH-R นั้นถึงแม้ว่าจะอยู่ในตลาดมาสักพัก แต่ด้วยเสน่ห์ของดีไซน์บวกกับรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยนั้น ก็ทำให้ Toyota CH-R คันนี้เข้าไปอยู่ในใจของผู้ที่ชื่นชอบรถสไตล์อเนกประสงค์ และมียอดขายที่ถล่มทลายในช่วงที่ผ่านมาครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันนะครับว่าระหว่าง Mazda CX-3 ที่เพิ่งเปิดตัวโมเดลปี 2020 มาหมาดๆนั้น กับ Toyota CH-R รุ่น 1.8 เบนซินปกติที่ทำยอดขายมาอย่างต่อเนื่องนั้น คันไหนกันที่ท่านผู้ชมคิดว่าอยากจะถอยออกมาใช้งานที่บ้านในช่วงปีนี้ครับ เริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆภายนอกของ Mazda CX-3 นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED สามารถปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ และเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED Signature ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้านล่างจะเป็นแบบ LED ด้วยเช่นกัน กันชนหน้าและแผงกันกระแทกด้านข้างจะตกแต่งด้วยโครเมียม กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED Signature วัสดุตกแต่งเสาด้านนอกจะเป็นสีดำเปียโน หลังคาจะเป็นซันรูฟแบบไฟฟ้า สปอยเลอร์ด้านหลังจะมีมาให้ รวมถึงเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลาม และท่อไอเสียจะเป็นคู่แบบสปอร์ต พร้อมปลายท่อโครเมียมครับ ส่วนลักษณะเด่นๆภายนอกของ Toyota CH-R เบนซิน 1.8 ก็จะมีดังนี้นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจน พร้อมระบบควบคุมเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันจะเป็นแบบ LED ไฟด้านหน้าจะสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ไฟตัดหมอกคู่หน้าจะมีมาให้ กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้าและพับเก็บอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED สปอยเลอร์หลังจะมีติดตั้งมาให้ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Mazda CX-3 เครื่องยนต์จะเป็นเบนซิน Skyactiv G 2.0 ลิตร แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 156 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 204 นิวตันเมตร ที่ 2,800 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อม Manual Mode ขับเคลื่อน 2 ล้อ และรองรับน้ำมันสูงสุด E85 ครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Toyota CHR นั้นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 140 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 175 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVT 7 จังหวะ พร้อม Sequential Shift และ Shift Lock ขับเคลื่อนล้อหน้า และรองรับน้ำมันสูงสุดที่ E85 ครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Mazda CX-3 มิติตัวรถความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,275 มิลลิเมตร 1,765 มิลลิเมตร และ 1,535 มิลลิเมตรครับ ส่วนของ Toyota CHR นั้นจะอยู่ที่ 4,360 มิลลิเมตร 1,795 มิลลิเมตร และ 1,565 มิลลิเมตรครับ ส่วนระยะต่ำสุดจากพื้นของ Mazda CX-3 นั้นจะอยู่ที่ 160 มิลลิเมตร และมีล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วในรุ่น 2.0 Base 2.0 Comfort และ 18 นิ้วในรุ่น 2.0 Proactive และ 2.0 Style ครับ ซึ่งในขณะที่ระยะต่ำสุดจากพื้นของ Toyota CHR นั้นจะอยู่ที่ 154 มิลลิเมตร และมีล้ออลลอยสีทูโทนขนาด 17 นิ้วครับ มาดูลักษณะภายในเด่นๆของ Mazda CX-3 กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง อาทิเช่น ปุ่ม Start เครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button มาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอล และหน้าจอ Active Driving Display แสดงข้อมูลการขับขี่แบบสี ช่องเก็บแว่นตาบริเวณไฟอ่านแผนที่ ระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold ระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop สวิตช์การขับขี่ Drive Selection และเบาะนั่งแถวหลังสามารถปรับพับแยกได้ 60-40 ครับ ส่วนลักษณะเด่นๆภายในของ Toyota CHR ก็จะมีดังนี้นะครับ ระบบ Start เครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button มาตรวัดแบบ Optitron พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และปรับแยกอิสระซ้ายขวา ระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold มีระบบ Sport Mode ซึ่งจะเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ และการตอบสนองอัตราเร่ง และมีระบบ Eco Mode ซึ่งจะช่วยลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลือง กระจกหน้าต่างไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบทั้งหมด 4 ตำแหน่ง และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ 60-40 ครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Mazda CX-3 กันบ้างนะครับ ว่าใช้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสี Center Display แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว พร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto และระบบนำทาง Navigation System รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธและสามารถควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย เครื่องเสียงสามารถรองรับ CD และ MP3 และมีช่องเชื่อมต่อ USB ทั้งหมด 2 ช่อง และมีลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Toyota CHR ก็จะมีดังนี้นะครับ อาทิเช่น หน้าจอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว มีเครื่องเล่น DVD CD MP3 พร้อมช่องเชื่อมต่อ USB และ HDMI ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย และเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ และมีลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งครับ มาดูที่ระบบความปลอดภัยของ Mazda CX-3 กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง อาทิเช่น ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย และพวงมาลัยสามารถยุบตัวแปรผันตามการทำงานของถุงลมนิรภัย พร้อมแป้นเบรกสามารถยุบตัวได้ มีเข็มขัดนิรภัย 3 จุด และเข็มขัดนิรภัยเบาะนั่งคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า Mazda Cruise Control ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติ ระบบกระจายแรงเบรก และระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน และระบบแสดงภาพรอบทิศทาง 360 องศาครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเด่นๆของ Toyota CHR ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย และหัวเข่าคนขับ มีเข็มขัดนิรภัย 3 จุด และเข็มขัดนิรภัยเบาะคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ อีกทั้งจะมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบแจ้งเตือนลมยาง ระบบกระจายแรงเบรก และระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัว และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และกล้องมองภาพขณะถอยหลังครับ มาดูสีของตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Mazda CX-3 จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สีครับ ได้แก่ สีขาว Snowflake White Pearl สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีขาว Ceramic White และสีดำ Jet Black ครับ ส่วนสีตัวถังของ Toyota CHR รุ่น 1.8 เบนซินปกติก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สีเช่นกันนะครับ ได้แก่ สีขาวมุก White Pearl Crystal สีขาวมุกหลังคาดำ White Pearl Crystal Black Roof สีเทาเงิน Metal Stream Metallic สีเทาเงินหลังคาดำ Metal Stream Metallic Black Roof และสีดำ Attitude Black Mica ครับ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Mazda CX-3 จะมีราคาอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นย่อยครับ ได้แก่ 2.0 Base 768,000 บาท 2.0 Comfort 848,000 บาท 2.0 Proactive 948,000 บาท และ 2.0 Style 148,000 บาทครับ ในขณะที่ Toyota CHR รุ่นเบนซินปกตินั้น จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นย่อยครับ ได้แก่ 1.8 Entry 979,000 บาท และ 1.8 Mid 139,000 บาทครับ มาดูข้อสรุปกันบ้างนะครับ จากข้อมูลข้างต้นทางด้านเครื่องยนต์จะเห็นได้ว่า เนื่องจาก Mazda CX-3 นั้นมีเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าคือ 2.0 ลิตร ในขณะที่ Toyota CHR นั้นจะมีขนาด 1.8 ลิตร จึงสามารถสร้างพละกำลังแรงม้าที่สูงกว่า และส่งผลให้สมรรถนะการขับขี่โดยรวมของ Mazda CX-3 นั้นน่าจะทำได้ดีกว่า Toyota CHR ครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถทั้ง Mazda CX-3 และ Toyota CHR นั้นจะเห็นได้ว่าสัดส่วนโดยรวมของ Toyota CHR นั้นจะมากกว่า Mazda CX-3 โดยที่ตัวรถของ Toyota CHR นั้นจะยาวกว่า 85 มิลลิเมตร กว้างกว่า 30 มิลลิเมตร และสูงกว่า 30 มิลลิเมตร ซึ่งโดยรวมแล้วจะสังเกตเห็นได้ว่ายังไม่ได้ถึงกับแตกต่างกันมากอย่างชัดเจน จึงคาดว่าผู้ที่นั่งโดยสารของภายในรถ2คันนี้นั้น น่าจะได้ความรู้สึกสะดวกสบายพอๆกัน และด้วยระยะต่ำสุดจากพื้นที่แตกต่างกันไม่ถึงเซน จึงน่าจะไม่มีความแตกต่างกันมาก หากจะต้องขับขี่รถทั้งสองคันนี้ไปในเส้นทางที่ขรุขระหรือเป็นหลุมเป็นบ่อครับ เมื่อมาพิจารณาที่อุปกรณ์ภายในตัวรถนั้นจะเห็นได้ว่า Mazda CX-3 และ Toyota CHR เบนซิน 1.8 นั้นมีออปชันที่ให้มาคล้ายกันหลายส่วนครับ เช่น ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ ระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold หรือเบาะหลังสามารถปรับพับแยกได้ 60-40 อย่างไรก็ตาม Mazda CX-3 นั้นจะมีจุดเด่นตรงที่ระบบประหยัดน้ำมัน iStop และมีสวิตช์ Drive Selection ในขณะที่ Toyota CHR นั้นจะมีระบบปรับอากาศสามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ และมีระบบ Eco Mode ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงนั้นจะเห็นได้ว่าทั้ง Mazda CX-3 และ Toyota CHR นั้นมีออปชันที่คล้ายกันบางส่วนครับ เช่น มีหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วที่เท่ากัน และมีลำโพงที่เท่ากันคือ 6 ตำแหน่ง เพียงแต่ Mazda CX-3 นั้นจะยังสามารถรองรับ Apple CarPlay ได้ ซึ่งเป็นจุดเด่น ในขณะที่เครื่องเสียงของ Toyota CHR นั้นจะรองรับระบบ DVD ได้ครับ และเมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยจะเห็นได้ว่า Mazda CX-3 นั้นจะมีออปชันความปลอดภัยที่ให้มาคล้ายๆกับ Toyota CHR อยู่หลายอย่างครับ เช่น ลักษณะของเข็มขัดนิรภัยคู่หน้า หรือระบบช่วยในการขับขี่ต่างๆบนท้องถนน แต่จะสังเกตเห็นได้ว่า Mazda CX-3 ที่เป็นตัวท็อปนั้น จะมีระบบความปลอดภัยที่มากกว่า Toyota CHR รุ่นเบนซิน 1.8 โดยที่จะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศา รวมถึงมีออปชั่นความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมา เช่น ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนหรือถอยหลัง รวมถึงระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้า ซึ่งออปชันเหล่านี้จะถูกติดตั้งมาให้รุ่นท็อปที่เป็นไฮบริดของ Toyota CHR ครับ อย่างไรก็ตาม ส่วนที่เป็นจุดเด่นของ Toyota CHR นั้นก็คือ มีจำนวนถุงลมนิรภัยที่ให้มาถึง 7 ตำแหน่ง ซึ่งจะช่วยได้ความปลอดภัยที่สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ และเมื่อมาพิจารณาทางด้านราคาของรถ 2 คันนี้จะเห็นได้ว่า Mazda CX-3 นั้นจะได้เปรียบกว่า Toyota CHR รุ่นเบนซินปกติตรงที่ มีราคาเริ่มต้นที่ต่ำกว่าอยู่พอสมควรครับทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่มากกว่า และสามารถเอื้อมถึงสินค้าได้ง่ายกว่า อีกทั้งทุกรุ่นย่อยของ Mazda CX-3 นั้นจะได้เครื่องยนต์ถึง 2.0 เหมือนกันหมด ซึ่งถือว่าหาได้ค่อนข้างยากในท้องตลาดสำหรับราคานี้ครับ อีกทั้งราคาตัวท็อปของ Mazda CX-3 นั้น ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันจนเกินไปเมื่อเทียบกับ Toyota CHR รุ่นเบนซินปกติ ซึ่งตรงจุดนี้สามารถโน้มน้าวให้ผู้บริโภค หันมาให้ความสนใจกับ Mazda CX-3 ได้เพิ่มอีกครับ โดยรวมแล้ว รถทั้งสองคันนี้เป็นรถที่น่าใช้งานไม่แพ้กันทั้งคู่เลยนะครับ หากท่านผู้ชมต้องการรถที่มีความสดใหม่ ออปชั่นได้มาครบครัน และสมรรถนะสูงขึ้นไปอีกขั้น Mazda CX-3 คันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาเป็นอันดับต้นๆเลยครับ แต่หากท่านใดสนใจรถดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตไม่ซ้ำใคร ออปชั่นได้มาตรฐาน รวมถึงมียอดขายที่ล้นหลามการันตีความนิยมของสินค้า Toyota CHR คันนี้ก็ไม่น่าที่จะมองข้ามครับ ซึ่งถ้าซื้อตอนช่วงโค้งสุดท้ายนี้ก็น่าที่จะได้ส่วนลดหรือของแถมต่างๆไม่มากก็น้อย ก่อนที่รุ่น Minor Change คันนี้จะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ Mazda CX-3 ปี 2020 หรือ Toyota CHR รุ่น 1.8 เบนซินปกติไว้ใช้ที่บ้านนั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และเพลิดเพลินไปกับการขับขี่รถ2คันนี้เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ